อุ้ยตรงนี้สวยอ่ะถ่ายรูปกัน
แข็งเกาะตาแล้วอ่ะ
เออ <laughs> จริง
ถ่ายวิดีโอไปนะ
ได้แล้วกลับโรงเรียน
สภาพไม่มีใครได้อะไรสักคนหนึ่ง
คนที่นี่เขาว่าดีเราก็ต้องลอง นี่ทำไมเราไม่สั่งเรนโบว์ มาแล้วมาแล้ว เชียร์เชียร์ว้าวคนที่เป็นขนมปังไง
อืม
<laughs> แบบนี้ก็ได้เหรอเฮียบอก
นี่
4 คันเลยนะ เฮ้ยเต้น <laughs> การให้อาหารเสือก็ยากเหมือนกันนะ <laughs> เสือไปแล้วจ้า มีว่ามันกินจนอิ่มแล้วตอนนี้มันก็ง่วงแล้ว อ้าว สวัสดีครับทุกคน
สภาพนักท่องเที่ยวยังไม่ฟื้น
ดูกระเป๋าดิ ภูมินั่งอยู่1 2 3 4 5 6แล้วตรงนี้อีก 7 8 9 โอ้โห ทำไมต้องขนยังกับย้ายบ้านมามีจัดกระเป๋า โอ้โห เพิ่งนั่งมาได้2 ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ต้อง ต่อเครื่อง อุ้ยหนาวอ่ะ หนาวปะ นี่ยังไม่ถึงเลยนะเนี่ย ตอนนี้เรามาแวะต่อเครื่องที่ คุนหมิงค่ะ เราได้เจอเราสักที หวังว่า เราจะ มีที่นอนนะ ไปเปลี่ยนชุดกลับมาสภาพแต่ละคน แล้วตอนนี้ก็เช้าแล้วนะคะ ก่อนจะมานึกว่า 15 องศา ตอนนี้ 5 องศา นี่แค่วอร์มก่อนนะ เพื่อที่จะดูว่าเดี๋ยวเราไปถึงแล้วเราจะหนาวแค่ไหน เรานั่งรถไฟ ใน airport นะคะ มาที่ gate ใกล้ความจริงขึ้นทุกที ไม่คิดว่าสนามบินคุนหมิงจะใหญ่ขนาดนี้นะเนี่ย แล้วคราวที่แล้วมาก็ไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้ เป็นไง
นั่งไม่ได้เลย
ภูมิไม่ได้ ต่อราคาได้แล้วเห็นไหมอยู่ในสนามบินยังต่อราคาได้เลย ปะโธ่มาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว จะสอนเป็นภาษาจีนนะ เอ้ยน้องขับ น้องถอยรถแล้วยังไม่ทันไร ถอยรถก่อนแล้ว
ดูของภูมิก็ได้เหมือนกันอัตโนมือ
อัตโน ไหน เออ ของภูมิก็ได้อยู่ไม่เห็นต้องซื้อเลย ทำเท่ ทำเท่ ทำเป็นเท่ ตังก็ไม่จ่าย อยากได้มานาน แซงแซงก็เป็นแซงก็เป็นแซง โอ้ย ยังไม่ทันไรก็เสียตังค์แล้วครับ 3,200 หยวน สรุปว่า จริงๆเล็งไว้นานแล้วที่เมืองไทย แต่แพงอ่ะ อันนี้ก็ราคาพอใช้ได้ ต่ออยู่เกือบตกเครื่องแล้ว เร็ว ฟินมาก มีคนฟินมาก รอบที่3เหมือนแบบสมัยก่อนจากบ้านไปสยามนั่งรถประมาณ3ต่อ อันนี้ <laughs> ขึ้นเครื่อง3ต่อ งงงไปค่ะ ลำเดิมปะเปลี่ยนพนักงาน -23 จิบจิบพรุ่งนี้ใส่แค่นี้ได้ปะไม่ได้ <laughs> ดูชุดคนอื่นสิ คือคนเขาคงงงว่า ไอ้บ้านนี้คืออะไร อยู่มาจากขั้วโลกเหนือเหรอ อากาศนี้อยู่ไม่หนาวเลยเหรอ อย่างเงี้ย เอฟเฟกต์เหมือนซิ่งมาก แต่ว่า slow อะตอนนี้คณะเราพร้อมที่จะออกเดินทางกันแล้ว ดีนะที่ป๊าป๊าเช่ารถที่บิ๊กเบิ้มใหญ่เป็นพิเศษ ประตูอัตโนค่ะ อ๋อมันหนาวไงก็เลยต้องปิด
อ๋อ
อันนี้เป็นทริปที่หนาวที่สุดตั้งแต่เราเที่ยวมาใช่ไหม
เออ
ครั้งนี้คือหนาวที่สุดในประวัติศาสตร์ของเรา กระจกยังเป็นน้ำแข็งเขียนได้เลยครับท่านผู้ชม โอ้โห ตอนนี้เราอยู่กันที่ฮาร์บิน โอ้โห เฉลยให้ทุกคนฟังแล้ว ว่าทำไมกระเป๋าเราต้องเยอะใช่ป่ะฮะเดี๋ยวดูสภาพพรุ่งนี้ ว่าเราจะใส่กันกี่ชั้น โอ้ย เป็นไง เป็นไงอาการเป็นไง โอ้ยเข้ามาก็ยังหนาวอยู่เลยอุ้ยคนจีนต้องกลัวแล้วบ้างล่ะ <laughs> แก๊กนี้ เป่าเยอะ 807ตรงไปเลย
หยุด
คีย์การ์ดก็ยังไม่มีอ่ะน้องไปติด น้องไปติด เราพักกันที่แชงกรีล่านะคะทุกคน ห้องก็ใหญ่อยู่นะ นี่คืนละเท่าไหร่นะ
7,000
ป้าจองมา ห้องก็
ดีสุดแล้วอะ
ได้อยู่
นี่วิวเมืองของภูมิมันน่าจะวิวฝั่งหนึ่งใช่ไหม
ห้องน้องวิวดีมาก
นี่แหละที่เราจะต้องไปนะลูก
นี่ยามน้ำไม่เหรอ อุ้ยมองไม่เห็นต้องพรุ่งนี้หรือเปล่า ไม่ได้ ต้องปิดไฟที่เราจะไปเที่ยวแต่ว่ามัน
กินอย่าเพิ่ง
โอเคได้แค่นี้แหละมันมองไม่เห็นซูมจนแตกแล้วนี่ค่ะทุกคน วันนี้เป็นวันเอาจริงของเราแล้ว จังเลยเหรอ โอ้นี่วิวนี้วิวเดียวกับห้องน้องเลย เราอยู่ชั้น28เลยนะตอนนี้เรายังรออาหารอยู่นะคะเขามีเมนูมาให้เราเลือกเมื่อกี้เราก็อุตส่าห์รีบไปดูก็ถึงว่าไม่มีอะไรให้กินเลย
โอ้
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ใครก็ได้ช่วยเอาจานไปใกล้น้องที
เออ
<laughs> เป็นไงน้อง
ยังได้แต่ขนมปังอยู่
<laughs> แล้วเกี๊ยวเป็นไงเอาตักเกี๊ยวกินหน่อย
จืดไปหน่อยนะ
ของป้าได้อยู่ของป้าเผ็ดเหรอ
เนื้อมัน
ไม่แบบเป็นน้ำซุปแบบเนื้อ
ซุปเค็มๆ
แบบเกินครึ่งอ่ะแป้งอ่ะ
ตอนนี้สภาพเป็นไงครับทุกคน
มันเป็น
แต่น้องพอมากเลยนะวันนี้ น้องเหลือแต่ลูกตา หน้าตาโบสถ์เป็นยังไง <laughs> ไปมาดูโบสถ์อันไหนขอมามีใส่ถุงมือก่อน
冰糖葫芦美味可口，小时候的味道。
อยู่ๆก็อยากจะกินถังหูลูก <laughs> กัดเข้าไปดิ เออระวัง <laughs> โอ้โหท่า แข็งโป๊ก
แข็งมาก
อยากจะมากินตอนนี้โอ้โหดูเป็นไง บ่ได้ รู้สึกว่าอุปกรณ์เตรียมมาเยอะมากอะรู้สึกว่าไม่พร้อม โอ้ยแบตจะหมดแล้วอ่ะยังไม่ทำไปไหนเลยอุ้ยตรงนี้สวยอ่ะถ่ายรูปกัน มาถูก church สักทีหนึ่ง มันต้องชื่อว่า Saint Sophia Church เขาน่าจะไม่ได้ให้เข้านะ โบสถ์เยอะ
แข็งเกาะตาแล้วอ่ะ
เออ <laughs> จริง แล้วกลับโรงแรมเถอะป๊า
เออถ่ายวิดีโอไปนะ
ไม่อยากออกมา outdoor เลยอะไม่ไหวอะทุกคนมันหนาวมากจริงๆทุกคน
สภาพไม่มีใครได้กันแล้วสักคนหนึ่ง อุปกรณ์ไม่พร้อม เราน่าจะต้องไปหาอุปกรณ์เพิ่มเติม
นั่งไปนั่งมา ได้อาหารเพิ่ม อ่ะ
อร่อยหรือเปล่าไม่รู้
เฮ้ยมันดูเป็นแพนเค้กเด้งดึงอ่ะโอ้
โอเคไม่เหมือน เดี๋ยวนะมันกระเทียม
เราต้องกลับไปถ่ายที่โบสถ์ก่อนเมื่อกี้เราไม่พร้อม ตอนนี้เราพร้อมแหละ เราต้องเข้าไปในโบสถ์ได้ไหม คือวันนี้ทั้งวันได้แค่โบสถ์นะบอกเลย ดีขึ้นกว่าเมื่อกี้นะ ไหวไหม ซื้อตั๋วอ่ะ This is ticket for go inside the church.
โอเค
โบสถ์เซนต์โซเฟียฮาร์บิน คือโบสถ์ออร์โธดอกซ์รัสเซียที่โดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมแบบนีโอไบเซนทีน ที่มีโดมทรงหัวหอมสีเขียวทองตั้งอยู่กลางเมืองฮาร์บินประเทศจีนครับ เป็นสัญลักษณ์สำคัญของอิทธิพลรัสเซียในฮาร์บิน สร้างในปี 1907 ปัจจุบันนี้เปิดเป็นพิพิธภัณฑ์จัดแสดงประวัติศาสตร์สถาปัตยกรรมของเมืองฮาร์บิน และเป็นแลนด์มาร์คที่นักท่องเที่ยวต้องมาถ่ายรูปครับ
แล้วเราก็ออกมาแล้วกำลังไป shopping mall ไงน้องอยากไป shopping mall
เราไปไหน
shopping mall ลูกทีแรกเมื่อกี้คือแบบ เอาไม่อยู่เพราะว่าหัวกับ หน้ามันไม่ได้อะแต่ตอนนี้ได้แล้ว ปิดให้สุดเหลือแค่ลูกตา จริงๆน้องหันมาหน่อยเดี๋ยวดูนี่พ็อปพร้อมทางหูลู่ ที่แข็งที่สุดแข็งทางหูลู่แบบฟีดเอาไว้แรมข้ามปี คือแต่งจนแทบจะไม่รู้แล้วว่าใครเป็นใคร หนาวจริงๆหนาวมาก ขนมาเยอะแล้วก็ยังหาที่ซื้อต่อไป บู้ เนี่ยไส้กรอกที่ภูมิอยากกินน่ะตามๆกันไปครับท่านผู้ชมเฮียร้านไหนดี
ไม่รู้
ปิ้งย่างแต่จะเหม็น
ปิ้งย่างน่าจะได้นะ
เป็นแบบนี้นะ รอดไหมไป ไป ไปร้านอะไรก็ไม่รู้ สลัดปลาทูน่าเป็นไงน้อง
ขอชิม
สงสัยจะหิวปลาทูน่ายังอยากชิมเลย เป็นไง
เย็น
ก็มันอากาศเย็น
เหมือนแซลมอนเลย
กินได้ไหมกินได้ก็กิน วันนี้ครูภูมิเป็นหัวหน้าเชฟครับนี่อันนั้นชิ้นเล็กๆอ่ะได้ละชิ้นเล็กๆ คีบได้ไหมเป่ากันนะร้อนนะร้อนร้อนร้อน <laughs> อันนี้เพิ่มความเค็มเหรอ
ก่อยร้อนอยู่ดิ
ร้อน เป็นไง เป็นไง เป็นไง
นี่มากเลยเหรอ
นี่มากเลยเหรอ
เหมือนกุ้ง
ละลายใน อ๋อเหมือนกุ้ง ไก่อะไรเหมือนกุ้งเนี่ย อ๋อ จริงด้วยมันเด้งๆแล้วมันก็แบบ
อร่อยด้วย
ไม่เหนียวอ่ะ ละลายในปาก
ได้
อร่อย
แต่ว่าเผ็ดนิดนึงนะ
กินได้ไหม
กินได้อยู่
อู้ใครเลือกร้านอีกแล้วเนี่ยอู้อร่อยอีกแล้วเป็นไงน้องอาการ น้องเป็นไง อยากกินไอติมเพิ่งกินข้าวเสร็จจะกินไอติมอีกแล้ว ตรงนี้ขายอะไร อู้เขาไปดูเร็วร้านดูใหญ่ โอ้โห หมวกมันเยอะมากจริงๆไอ้นี่ขายอะไรอ่ะ กระเป๋า ควันออกปากขั้นสุด <laughs> พี่ตูนเหม็นมาดี <laughs> เนี่ยไส้กรอกที่ภูมิอยากกินเนี่ย ไส้กรอกอีกเปล่า เนี่ย <laughs> อันนี้กินออกมาด้วย กินอะไรมา ตรงนี้เป็นโซนของกินหมดเลยนะ เผื่อใครก็อยากจะมา ชิมไหมล่ะ ดุนเบลเลอร์เลยไส้กรอกเหรอ จะกินอ่ะ เดี๋ยวรอย่อยก่อนแล้วค่อยกินใจเย็นๆ อันนี้คือ snowman ตัวจริงเหรอ ใช่เขาแกะมาเขาน่าจะแกะจากน้ำแข็งนะ เมื่อกี้ ใจหายวับเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ เอ้าภูเก็ตไม่เล่าภูมิเล่า
เมื่อกี้ภูเก็ต มันเพิ่งนึกขึ้นได้ว่ามันลืมกระเป๋า
<laughs> แล้วเป็นยังไง แล้วในกระเป๋ามีอะไร
แล้วก็ต้องวิ่งกลับ ในกระเป๋ามีโทรศัพท์
แรงมากคนอะไร แล้วยังไงต่อหน้าซีดรีบวิ่งกลับมา
หาย
ตอนนั้นน้องได้ยินว่าเฮียไปถามมีว่าได้กระเป๋าน้องอยู่ไหน แต่น้องหาไม่เจอ
แล้วก็ช็อก
ก็เลยถาม
ไม่ถาม
ใช่ป่ะ
ใช่
แล้วถ้าเฮียไม่ถามก็ยังไม่รู้ตัวนะเนี่ยว่าลืมเนี่ย สุดท้ายวิ่งกลับมาที่ช็อปอันตาเจอจ้ะ รอดไปนะ เราก็เลยรีบกลับบ้านแล้วตอนนี้ เพราะว่า น้องดันลืมของเราก็เลยวิ่งย้อนกลับมาทริปนี้อาจจะถ่ายรูปหรือวิดีโอไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะ มันหนาวมาก หนาวมากแต่ว่าภูเก็ตยังต้องกินการกินไอติมครับ ร้านไอติมที่คนเยอะๆ ไอที่คนเยอะก็คืออร่อย ทำไมร้านนี้ไม่มีคนเลยอ่ะ ร้านนี้ก็เหมือนคนเยอะนะ นี่เป็นไอติมแท่งๆ อันนี้ ต่อคิว โอ้ยมันชิ้นใหญ่มาก คนเยอะมาก แล้วมันก็ใหญ่มาก จะกินหมดกี่โมง คนที่นี่เขาว่าดี เราก็ต้องลอง นี่คือเมนู แล้วเราก็ไปจ่ายตังค์เสร็จแล้ว เราก็ไปรับของ นี่ ทำไมเราไม่สั่งเรนโบว์อ่ะ ไม่ เราน่าจะต้องเอาใบไปยื่น จ่ายตังค์แล้วก็ได้
น้องบอกว่าช็อกโกแลตอย่างดี
ใบมาแต่หน้าตามันดูไม่เหมือนช็อกโกแลตเลยอ่ะ ไหนลองสแกนดูดิว่ามันเขียนว่าอะไร
อ้าว
เอา Google สแกนดูดิ ขนมปังป่องไฟ แปลว่าขนมปังป่องไฟ
มันคือขนมปัง
มันมีขนมปังตรงโคนแล้วก็มีไอติม อันนี้ของเพื่อนเนี่ย อันนี้น่ากินทุกคนก็จะสั่งเป็นเรนโบว์ มาแล้วมาแล้ว เชียร์เชียร์ว้าว ไปถ่ายรูปกันไปถ่ายรูปกัน go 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 อ้าว อ๋อ มันเป็นโคนแบบเป็นโคนที่เป็นขนมปังไง
โอ้ย
<laughs> แบบนี้ก็ได้เหรอเฮียบอก
นี่
เอาผัดกันอมไปเลยเหรอผัดเฮียก็อมก็ได้
ช้อนถ้าไม่กินก็ใส่ไปในกล่อง
บิสกิต และไอติมแต่ละลายกี่โมง
ละลายในปากอย่างเดียว
ไอติมแต่ละลายกี่โมงนี่
อร่อยไหมล่ะ
อร่อย
โอ้โห ยังหนาวไม่พออ่ะพี่น้องกินไอติม อ่ะ อ้าวคือเมื่อกี้กะจะเก็บภาพความประทับใจพี่น้องแบ่งกันกินไอติมเปล่าเลยทะเลาะกัน โดยที่มีโจร มาคอยแอบดูอยู่ข้างหลัง เตรียมจะขโมยของ
มันว่างเปล่าอ่ะ
ข้างในกวงด้วย อันนี้กี่50 หยวน
200อ่ะ
เขากินแล้วเขาก็เดินเข้าไปถ่ายรูปข้างในดูพวกเราตะกะตะกะกินตั้งแต่ข้างหน้า เนี่ยมันต้องแยกกันกินถึงจะอร่อยเนาะ เออเมื่อกี้ดูอันใหญ่จริงๆ คือใหญ่เพราะว่าขนมปัง ชิมขนมไอติมร่วมสาบาน
มา
ชิมปะ
ไม่เอาแล้ว
ไม่ใช่ตักให้หน่อย
บอกไม่ได้แล้ว
อร่อย
มันขนมปังฮ่องกงอ่ะ
มือน้องชาย
ขนมปังอร่อย สงสัยว่าคุณลุงหนวดเขาขายอะไร อ๋อเหมือนร้านเมื่อกี้ละมั้ง อาหารรัสเซีย อุ้ยแต่ว่ากล่องมันทำสวยนี่ ราคาของมันก็ไม่แรงนะ นี่ไงเขาขายของที่ระลึก เห็นไหมก็ไม่ใช่แค่เราที่เข้ามากินไอติมไอตรงนี้ก็เป็นห้างเหรอ เวลานี้ก็ดูคนเยอะอ๋อไอติมแท่งๆอีกเหมือนกัน มี Hello Kitty ด้วยอ่ะ นี่มีกล่องสุ่มด้วย มีอะไรน่ารักน่ารักไหม ทำไมคนเยอะจัง น้องมีซูโทเปียไปลอดอุโมงค์ถ่ายรูปไปถ่ายรูปหน่อย ตรงเนี้ยดูน่ารักดี อรุณสวัสดิ์ยามเช้า ก็ไม่เช้าแล้ว9 โมง
ที่นอนดีหลับสบายตลอด
9โมง4ตอนนี้ก็คือ9:47นะคะทุกคน วันนี้
ให้ใส่อะไรมาก็ไม่รู้เนี่ย
แน่นๆทุก แหมได้เล่นตั้งนาน
แน่นอยู่ดีอะ
แน่นไหมน้องวันนี้แน่นๆไหม
แน่นอยู่ดี
หนาแบบ
ใช่ เพราะว่า เมื่อวานเรา test ระบบแล้วเราไม่รอดไงจะไม่ได้เหรอตอนหน้าโบสถ์
ภูเก็ตอะไม่รอดภูไม่รอด
หน้าโบสถ์คือแบบไม่ไหวแล้ว ต้องรีบวิ่งเข้าไปในตึกอย่างด่วนจีและซื้อหมวก <laughs> ตอนนี้วันนี้ก็คือ พร้อมมาก ตอนนี้ใส่ประมาณ4ชั้น สถานที่ที่เราไปมันจะเย็นขึ้นเรื่อยๆนะครับ วันนี้สภาพอากาศวันนี้เวลานี้ขอดูสิ16 ค่ะ
ใกล้กว่า
วันนี้ที่แรกของเราจะเป็น Siberian Tiger Zoo ใช่ไหม ชื่อนี้ป่ะ Park หรือ Zoo เห็นไหมคะ Siberian Tiger ก็คือเป็น tiger เอ๊ะ2 คัน จะชนกันไหมเนี่ย Oh my god เฮ้ยมาอีกคันนึงเนาะ ถ่าย สี่คันเลยนะ เท่ว่ะ หมีเลยนะ เฮ้ยเต้น <laughs> อ้าว โชว์จบแล้วทำไมเครื่องเล่นเขาไม่เปิด
นี่เราจะเดินไปไหนกันต่อนะภูมิ
ก็ต้องเดินไปดูนี่ไง นั่งรถ
เราต้องไปนั่งรถไปดูเสือถูกไหม ส่วนเสือนี่มันอยู่ในเมืองเลยนะ
เดี๋ยวเราต้องเข้าไปต่อคิวกันนะคะ ในที่สุด ก็ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะ รถมาแล้ว
รถมาแล้วอะไรเราไม่มีรถเลย
ไปแล้ว
รถไปแล้ว
ต่อไปเป็นถึงคิวเราแล้วไปทางนู้นไปนู้นไปภูเก็ต ฝั่งซ้ายเนี่ยฝั่งนี้ ฝั่งนี้ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวมันก็มีฝั่งนี้มันต้องมีสองฝั่งใจเย็น โอ้ตัวนี้ ใส่ไว้แล้วใส่ไว้แล้ว
กินดีกว่า เนื้อไม่อร่อยวะ
การให้อาหารเสือก็ยากเหมือนกันนะ <laughs> เสือไปแล้วจ้าเสือยังไม่ได้มากินเหยื่อดูแล้วไม่มีใครหิวเลยอ่ะตอนเนี้ย
มาช้าไป
ใช่ อิ่มกันหมดแล้ว มันจะมาไหม มันดูอ้วนนะ แย่ไปก่อนเร็ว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  ฮัลโหล ฮัลโหล นี่ว่ามันกินจนอิ่มแล้วตอนนี้มันก็ง่วงแล้ว มันนอนไปแล้ว มันไม่ผอมเหมือนเสือเมืองไทย อ้วนปับเสือเยอะมากแต่ว่ามันอิ่มแล้ว ดูดิ ฮัลโหลเพื่อนเรามาแล้ว เราเอาอาหารมาให้นาย นายช่วยมากินหน่อย ก็คือได้แต่โฉบ หมีดำ เอาเขามีให้อาหารหมีได้ด้วยว่ะไส้กรอกแดง
เองน่าจะหิวเลย
ไปดูจากไหนมาว่าต้องกินไส้กรอกแดง
บอกไม่รู้ทางไหนนะตอนนี้มีอะไรก็คือจะกินแล้วแหละ
อร่อยไหม อร่อยดีหวานๆเหมือนกุนเชียงเลยว่ะเฮียน่าจะเลือกถูกร้านอีกแล้ว
4 ชั้น
เอาไปโอ้
ภูมิด้านหน้าหน่อยดูแล้วไม่น่าจะคุยกับใครรู้
เฮียเลือกน่าจะไม่ผิดหวัง มื้อนี้เฮียพามากินชาบู ดูดีนะ หน้าตาแอบดูดีอยู่นะ คนเลือกใช่ไหมจะบอกว่าคนเลือกเลือกดีใช่ไหมวันนี้สั่งเนื้อเดี๋ยวให้ลองชิมว่าเป็นเนื้ออะไรใครสั่งข้าวมาด้วยเนี่ย แล้วก็มีข้าวผัดอีก กินให้จุก โอ้วันนี้ดูดีจัง เป็นไงภูมิอาหาร น้องเป็นไง
อร่อยมากอันนี้อร่อย
โอ้โหโอเคเนื้ออร่อยกินเลยแล้วไหนเขาบอกว่าเป็นกบแต่ทำไมมันเป็นไก่อะหัวเป็นไก่อะกบหรือไก่
น่าจะกบแต่ว่าเขาเพิ่มไก่
อันนี้นี่อ่านตรงนี้นี่คืออะไรสรุปว่าเป็นไก่ไม่ใช่กบไม่รู้ว่า translate แปลมายังไง แต่ว่านี่คือไก่ แต่ว่ามันเป็นเมนูเด็ดเลยนะเนี่ย เป็น signature นี่ไงเอามาต้ม
นี่อะไรไก่อ่ะ
ใช่ไก่ โอเคอันนี้เขาทำให้กินแล้วน้องชิมอันนี้โอ้เชี่ย มาก็มืดแล้วนะคะ ตอนนี้อันนี้คือร้าน ที่เมื่อกี้เรามากิน ได้อยู่ เรามาถึงที่ Ice and Snow โอ้ยน่ารักน้องนี่นี่นี่ เขามีเหมือนแบบ VIP 3 คนราคา268
โอเครอก่อน
หนาวมากแต่เรามาแล้วมืดไปหน่อย กิจกรรมให้เล่น
พร้อมกัน
อันนี้ไปด้วย
ไป
ใช่มีป่ะ
เดี๋ยวกำลังจะไปเล่นอันนี้เขาบอก VIP เล่นได้ เป็นรถลากแล้วก็เรานั่งอยู่บนยางใช่ไหม
นั่งหลังดีกว่า
เกตทั้งหลังหอมดีกว่านะ
มาโคตรช้าเลย
ยกขึ้นทางนี้
ถูกแล้วปะ
ขึ้นทางนี้ ภูเก็ตขึ้นไปก่อน แล้วค่อยดึงเชือก
โอ้ขึ้นยากเหมือนกันนิดนึง
ค่อยๆขึ้นไป
อ๋อตอนนี้เขาพูดว่าเล่น snowflake กับ snow ladder อะไรได้ไม่ใช่หรอ ขี่จักรยานซะงั้นน้องมาขี่ตรงนี้ น้องเลี้ยวไว้เลี้ยวเลี้ยวซ้ายอย่างเดียวโอเค คันนี้เลี้ยวยาก นี่ก็ช่วยเลี้ยวสุดฤทธิ์อ่ะ <laughs> อะไรครับเนี่ย กินข้าวเสร็จแล้วได้ออกกำลังกายชุดใหญ่ ยิ่งกว่าเล่นสกีอีก พอยังมุกี้มาบีไม่นั่น <laughs> กระชากจังวะ อะไรครับเนี่ย แบบนี้ก็ได้ด้วย อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย ออกกำลังกาย ป้ากับมีออกกำลังกาย